วันนี้นะคะมีเอาตัวท็อปสุดมาให้ดูค่ะพี่เป็น วีออส หนึ่งจุดห้า High เข้าใหม่ไม่แค่หลักหมื่นนะคะราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ใครกำลังมองหา วีออส น่าใช้งานอยู่นะคะอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปไหนคันนี้ประวัติศูนย์นะคะแล้วมาตรฐานการตรวจรถหนูใช้ของไทยพัฒน์พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูภายในของตัวรถคันนี้กันเลยค่ะ วันนี้มากับ วีออส ตัวท็อปค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า High นะคะไมล์น้อยมากไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะคันนี้มาในราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม นะคะเจ้าของเก่าดูแลดีมากค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะด้านหน้าได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะมาพร้อมไฟตัดหมอกให้ครบๆแบบนี้เลยนะทรงตัวรถหล่อมากพี่แถมเป็นตัวท็อปสุดของ วีออส อีกด้วยนะคะตัวรถคันนี้นะคะได้มาเป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ให้ดูได้เลย นะคะมีให้ดูได้เลยพี่ตัวรถนะคะรับประกันได้เลยไม่มีกลับสีไม่มีกอไม้ไม่มีจนไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะรับประกันได้เลยไม่มีแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะคะเดี๋ยวให้เริ่มที่ตัวเครื่องเลยอาจจะมีแบบเลอะเทอะมีอะไรบ้างนะคะพี่พี่ไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่ามันเป็นรถเข้าใหม่นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพเลย นะคะเดี๋ยวมาต่อที่ตัวเครื่องกันเลยนะคะสำหรับหัวน็อตนะคะพี่เดิมๆนะคะไม่มีขันไม่มีไขหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลย นะคะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยพี่ ให้ดูนะคะทั้งตัวบนและตัวล่างเลย นะคะสำหรับเม็ดอาร์คข้างถังมีให้เห็นนะคะแล้วก็จุดนี้นะคะพี่เป็นตัวหัวน็อตข้างแก้ม นะคะถ้าสมมุติว่ารถโดนชนหนักมานะคะหัวน็อตด้านข้างแก้มไม่มีเหลือแน่นอนนะคะรับประกันได้เลยนะพี่นะ นะคะให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะตัวแบตเตอรี่นะคะไม่ต้องกังวลเลยพี่หนูใช้มาตรฐานจากไทยพัฒน์ ถามว่าไทยพัฒน์อยู่ไหนนะคะอยู่หน้าเพชรยนต์เลยค่ะพี่เกี่ยวกับยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งสูง นะคะอยู่ที่ตรงนี้เลยสำหรับตัวเครื่องนะคะเป็นตัวเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะเป็นตัวเครื่องสี่สูบ สิบหกวาล์ว นะคะ วีออส กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดแรงม้าเท่านั้นนะคะพี่ เห็นแบบนี้เหยียบมันนะคะหนูพูดเลยเพราะว่าตัวหนูเองก็ขับ วีออส อยู่ นะคะสำหรับตัวสายพงสายพานน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเบรกช่วงล่างตั้งศูนย์ ถ่ายของเหลวนะคะไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวมีจัดการให้ นะคะเดี๋ยวมีจัดการให้เลยนะคะตัวเครื่องบอกเลยเดิมๆนะคะไม่มีการถอดออกเปลี่ยนแน่นอนตัวเครื่องเดิมๆจากศูนย์นะคะรับประกันได้เลย มาดูที่ยางกันดีกว่า นะคะยางใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ นะคะตัวยางใหม่ๆแบบนี้เลยตัวล้อแม็กได้มาเป็นสีทูโทนแบบนี้นะคะตัวล้อแม็กไม่มีขึ้นเนินไม่มีกินเนินนะคะล้อแม็กเดิมๆนะคะตัวโช้คเดิมๆค่ะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ นะคะตัวโช้คเดิมๆไม่มีแตกไม่มีร้าวเลย ไฟเลี้ยวมีให้ในตัวเรียบร้อยนะคะพี่สกงสเกิร์ตมีให้ครบเลยหล่อๆแบบนี้นะคะกระจกของโตโยต้าแท้ทุกบานค่ะพี่รับประกันได้เลย สำหรับหัวน็อตนะคะพี่ไม่มีการขันไม่มีการไขทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่าง นะคะตัวรถคันนี้นะคะได้มาเป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ให้ดูเลย นะคะอยู่ด้านข้างรถเลยนะคะแผ่นเพจต่อมานะคะเป็นตัวสปอร์ตเม็ดอาร์คค่ะพี่เรียงสวยแบบนี้เลย นะคะตัวสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงสวยแบบนี้เลย หนูบอกแล้วให้ดูทุกซอกทุกมุม นะคะรับประกันได้เลยพี่ตัวรถคุณภาพดีแน่นอน นะคะไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำกับสีเก่าใหม่รับประกันไม่มี นะคะสำหรับตัวไฮนะคะพี่ด้านในจะได้เป็นสีแดงแบบนี้เลย นะคะด้านในของตัวไฮจะได้เป็นสีแดงแบบนี้ถามว่าตัวไฮอ่ะกับตัวมิดอ่ะมันไม่ได้ต่างกันมากนะพี่นะคะตัวมิดเป็นตัวรองท็อปตัวไฮเป็นตัวท็อปสุด นะคะอย่างที่มีเคยแจ้งไปด้านในถ้าเป็นตัวไฮจะได้เป็นสีแดงแต่ถ้าเป็นตัวมิด นะคะแต่ถ้าเป็นตัวมิดจะได้มาเป็นสีแบบนี้พี่นะคะคันนี้เป็น วีออสนะคะ หนึ่งจุดห้า มิดนะพี่นะ นะคะตัวมิดด้านในจะได้มาเป็นสี rose gold แบบนี้เลยนะคะตัวเบาะจะได้เป็นเบาะดำล้วน นะคะตัวเบาะจะได้เป็นเบาะดำล้วนแบบนี้เลย นะคะตัวมิดกับตัวไฮนะพี่นะแตกต่างกันไม่ได้เยอะ นะคะ คอนโซลก็เป็นสีแดงนะคะหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้มีให้เหมือนกันประมาณนี้เลย นะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะได้เป็นสี piano black นะคะพี่แบบนี้เลย ดูที่เบาะหลังกันนะคะบอกได้เลยพี่รับประกันได้เบาะหนังไม่มีขาดไม่มีลุ่ยนะคะตึงๆเหมือนฉีดโบท็อกมาแบบนี้เลย กระเป๋าจิงโจ้มีให้เรียบร้อยลำโพงด้านข้างมีให้เรียบร้อยนะคะนี่ มีให้มีอะไรให้เรียบร้อยครบๆแบบนี้เลย นะคะสำหรับตัวด้านท้ายนะคะพี่เซ็นเซอร์สองจุดมีให้นะคะโลโก้ วีออสมีให้เรียบร้อยนะคะ เปิดท้ายรถนะคะเปิดจากข้างหลังได้เลยนะคะตัวรีโมทจะได้คันนี้จะได้เป็นตัวปุ่ม push start นะพี่ นะคะเดี๋ยวเริ่มที่หัวน็อตกันเลย นะคะหัวน็อตนะคะพี่ไม่มีการขันไม่มีการไขนะคะตัวรถเดิมๆเลย รับประกันได้เลยพี่ ไม่มีประวัติแน่นอนประวัติศูนย์นะคะรับประกันได้เลยประวัติศูนย์แน่นอน นะคะตัวรถที่เพชรยนต์ไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำกับสีก่อใหม่ ต่อมานะคะด้านหลังมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยแล้ว ยางอะไหล่แม่ลงแม่แรงมีให้ครบแบบนี้เลยค่ะพี่ต่อมาซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่นะคะมีให้เห็นชัดๆเลยนะคะอย่างที่เคยแจ้งไปนะพี่นะถ้าสมมติว่าตัวรถโดนชนหนักมานะคะตัวซีลทางมะพร้าวจะเป็นสีดำหรือสีเทา นะคะให้ดูได้เลยด้านซ้ายด้านขวานะคะซีลมีให้เห็น ยางอะไหล่ถุงแม่แรงมีให้ชัดๆนะคะ ครบๆแบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะพี่บอกได้เลยตัวรถนะคะสวยมากๆนะคะหนูบอกได้เลยปรับสภาพสวยกว่านี้อีกนะคะหนูมีเคลือบสีรถให้อบโอโซนพ่นฆ่าเชื้อนะคะสปาตัวรถทุกอย่าง นะคะสปาตัวรถให้ทุกอย่างเลยครบๆเลยนะคะซื้อ นะคะพี่ๆไม่ต้องทำอะไรเลยภาษีพรบมีจัดการให้หมดเลย ภาษีพรบทุกอย่างมีจัดการให้หมดเลยเรื่องตัวรถนะคะมีเช็คให้ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเลย นะคะบอกเลยเช็คทุกจุดไม่ให้เหลือสักจุดนะคะแล้วทุกอย่างที่มีตรวจที่มีเช็คนะคะใช้มาตรฐานของช่างกับไทยพัฒน์ ไม่ต้องกังวลเลยพี่นะคะเรื่องฟิล์มมีเปลี่ยนให้ ยางไม่ดียางปีเก่ายางเสื่อมสภาพแล้วนะคะยางมีรอยแตกรอยร้าวมีเปลี่ยนให้ นะคะให้ดูกระจกของโตโยต้าแท้ทุกบานนะคะสำหรับคิ้วกันศาสตร์ นะคะสำหรับ สำหรับคิ้วกันศาสตร์นะคะมีเห็นสี่ฝั่งเลย นะคะคิ้วกันศาสตร์ไม่มีแน่นอนพี่รอยแตกรอยร้าวนะคะให้ดูได้เลย คิ้วกันศาสตร์ไม่มีแน่นอนรอยแตกรอยร้าวนะคะเดิมๆแบบนี้เลย นะคะแล้วก็ตัวเครื่องประมาณนี้เลยค่ะพี่ นะคะตัวเครื่องประมาณนี้เลยนะคะตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วนะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดแรงม้าเท่านั้นนะคะบอกเลยตัวรถโซ่ทรงของรถนะคะไม่มีบุบไม่มีชนไม่มีรอยอะไรเลย นะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นะคะเดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันดีกว่าว่าได้ออปชั่นอะไรมาบ้าง นะคะ เปิดรถเลยพี่กดจากตรงนี้ได้เลยนะคะมีปุ่มกดเปิดกดปิดให้ นะคะแบบนี้เลย ขออนุญาตนะพี่นะวิธีดูรถจมน้ำนะคะดูได้ที่แป้นเบรกกับแป้นคันเร่งเลย นะคะดูได้ที่แป้นเบรกกับแป้นคันเร่งเลยนะคะถ้าแป้นเบรกกับแป้นคันเร่งตรงเหล็กเนี่ย ถ้ามันมีสนิมนะคะแปลว่าตัวรถโดนชนหนักมาแน่นอน นะคะคันนี้ได้เป็นตัวปุ่มของพุชสตาร์ทนะคะพี่ตัวเครื่องสตาร์ทได้ง่ายๆเลย นะคะคันนี้ทดสอบมาให้แล้วนะพี่นะแอร์เย็นเพียงพอรับประกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีรับประกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตปรับมุมกล้องให้เห็นนะคะจะได้เห็นแบบภายในกว้างๆเนาะ นะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ได้มาเป็นตัวท็อปนะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า High นะคะ วีออสหนูมีให้เลือกเยอะมากพี่ไม่ว่าจะเป็นตัว ตัว N T ตัว Mid ตัว J ตัว E ตัว S ตัว High นะคะมีเยอะมาก ดูที่เลขไมล์กันเลยนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบสาม โลนะคะเลขไมล์อยู่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับตัวรถ หนึ่งจุดห้า High ตัวท็อปสุดนะคะปี สองพันยี่สิบ ด้านข้างกระจกออโต้หนึ่งบานค่ะพี่อีกสามบานได้เป็นไฟฟ้านะคะตัวปุ่มล็อกเปิดปิดใช้ได้ปกตินะคะตัวกระจกนะพี่นะได้เป็นพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยสามก้านแบบนี้เลยนะคะตัวพวงมาลัยนะพี่นะปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะใช้ได้ปกติเลย ต่อมานะคะสำหรับตัวแอร์ได้มาเป็นแอร์ออโต้ค่ะพี่แอร์เย็นมากหนูพูดเลยนะคะคันนี้แอร์เย็นมากๆเลยนะ นะคะแล้วก็ ขออภัยนะพี่ที่หนูถอดรองเท้านะคะคันนี้มีกล้องถอยให้นะพี่นะเดี๋ยวมี่ให้ดูกล้องถอย นะคะเดี๋ยวมี่ให้ดูกล้องถอยนะคะกล้องถอยชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ นะคะกล้องถอยได้มาชัดเจนอะไรแบบนี้เลยนะ แล้วก็สำหรับตัวหน้าจอนะคะได้มาเป็นหน้าจอ ทัชสกรีนนะคะขนาดเจ็ดนิ้วนะคะพี่เชื่อม เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้บลูทูธได้นะคะไฟด้านข้างฝั่งนี้นี่ไฟด้านข้างซ้ายขวา ปรับสีปรับอะไรได้หมดนะคะไม่ต้องกังวลปรับสีปรับอะไรได้หมดเลยนะคะสำหรับตัวเบาะก็ตึงๆแบบนี้เลยพี่ตัดด้วยสีแดง นะคะตัดด้วยได้สีแดงกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะตัวเบาะถือว่าสวยนะสีแดงสำหรับตัวท็อปนะคะสวยเลยนะคะไม่ได้แดงแบบแดงตลกอะพี่มันเป็นแดงเลือดหมูนะคะประมาณนี้เลย นะคะคู่มือมีให้หมดนะคะคู่มือมีให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะคู่มือมี่ไม่ได้เก็บไว้นะพี่มี่ให้พี่ๆไปเลยนะคะสำหรับตัวกระจกนะคะมีให้เรียบร้อย นะคะกระจกมีให้นะคะพี่กระจกไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวทั้งสองฝั่งเลย นะคะตัวนี้ก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเป็น วีออส นะคะตัวท็อปคันนี้นะคะพี่สามารถ inbox เข้าหามี่ได้เลยศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะถ้าพี่ๆท่านใดที่ชอบรถคันนี้นะคะสามารถ inbox เข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะวันนี้นะคะมีขออนุญาตลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะถ้ากดกันแล้วขออนุญาต ลาไปก่อนนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ